สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam ครับ สวัสดีหลังสงกรานต์ครับ โอ้โห ไม่ได้เจอ บุญรอดมานานครับ ยังคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่ะ นี่เป็นงานต่อเนื่องก่อนสงกรานต์ครับ ยังไม่เสร็จ ดู ให้ดูก่อน งานชักร่อง แล้วแต่เจ้าของเขาจะให้ ชักยังไงไปยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน งานลงตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะนะ แต่ผมไม่ได้มาถ่ายให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูครับนี่ ร่องนี้ก็จะกว้างหน่อย เอาดินมาโปะนี่คูแล้วก็ชักร่องด้านข้างอีก งานเดียวเสร็จแล้วครับ ทีนี้เป็นงานหกล้อฮะ ต้องเอาตักดินแล้วก็ วิ่งใกล้ๆครับ ดักดินแล้วก็ มาเทใกล้ๆแหละ ภายในสวนยางของเขาครับ เอ้ยสวนนี่แหละ สวนของเขาฮะ ไม่ใช่สวนยางดิ อดีตคือสวนยาง แต่ปัจจุบันนี้ตัดหมดแล้ว นี่นะฮะ จะขุดบ่อตรงนี้ฮะ อีกลูกหนึ่ง โดยการเอาดินไปเทในสวนเขาเนี่ยนะครับ แล้วแต่เจ้าของเขาจะให้เทตรงไหน ความลึกก็ โอ้โห ตรงนี้ไม่อั้นครับ เขาบอกว่าเอาสุดบูม สุดบูมของเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ วิ่งปากบ่อก็เอามาแค่สามคันครับ มีบังลุยน้องนัด แล้วก็หัวหน้านุครับนี่สามคัน เดี๋ยวว่า เอ๊ะทำไมเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เพิ่งลงงานครับ ลงมาสองวันแล้วฮะ สองกับสามวันนี้แหละ แต่ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ผมอยากจะพักผ่อนให้เต็มที่ ก็นี่ชาร์จแบตเต็มที่แล้วครับ พร้อมที่จะมาถ่าย YouTube ให้ เพื่อนๆได้ดูนะฮะ อ่ะ ตอนนี้งัดตอยางออกก่อน เพื่อให้หกล้อวิ่งสบายครับ ล้อยางจะได้ไม่ไปเหยียบตอยางฮะ อ่ะ เดี๋ยวดูที่ว่าเสียเตยจะ เริ่มตักจากตรงไหน ดินข้างล่างก็ใช้ได้อยู่นะ แห้งอยู่ จะเสร็จหรือเปล่าวันนี้ก็ยังไม่รู้ครับ โอ้โห อยู่นี่ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ครับ หลังสงกรานต์ก็มาทำต่อเนื่อง ยังไม่เสร็จเลยครับงานตรงนี้ ที่บุญรอดบอกว่างานใหญ่ฮะ งานใหญ่ก่อนสงกรานต์นี่ฮะ ยังไม่เสร็จเลย สรุปแล้วปลามาอยู่นี่ห้าวันแล้วนะ ห้าวันแล้วครับที่อยู่ที่นี่ ทางขุดบ่อข้างใน อีกเจ้าเสร็จไปแล้วครับ เหลือเจ้านี้ฮะ อ่ะ เริ่มแล้วครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะเพราะว่าแข็งดีหมด ฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับหน้างานของบุญรอดนี่ โอ้โหแค่ปล่อยๆเองฮะ เสียเตอร์จะถากก่อนครับเพราะว่า ให้พื้นที่ยืนของแม็คโครเรียบนะ ไม่งั้นล่ะตะแคงเอียงก็เลยทาก่อนครับจะได้เดินขุดได้สบาย ช่วงนี้ก็โควิดเยอะจริงๆครับระบาดไปทั่ว ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเป็นห่วงเหมือนกัน บุญรอดเองนี่ไม่จำเป็นจริงๆไม่อยากจะออกไปไหนเลยเหมือนกันครับแต่ก็ต้องออกเพราะว่าไปดูงาน โอ้โหตรงนี้หน้าดินทรายล้วนๆเลย นี่ เอาสุดบูมนะครับบ่อลูกนี้ไม่ใหญ่ แต่เอาลึกเลย เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามเรื่อยๆว่าจะลึกขนาดไหน นู่นหัวหน้าแม็กได้คันขับใหม่ฮะ คูต้า แอล ห้า ครับไม่ใช่ของผมหรอกของเจ้าของสวนนี่นะฮะ เขาบอกว่า เอารถไถของตัวเองของบุญรอดยังไม่ต้องใช้อ่ะนู่น ไปแล้วครับเที่ยวแรก ของการวิ่งดินครับ หลังสงกรานต์มานี่ครับบังลุยเป็นเที่ยวแรกเจ้าเก่า ตัวเปิดงานอยู่แล้วบังลุยนี่ โอ้โอ้โอ้ต่อยางมันเยอะเหลือเกิน อ่ะ มันก็ใช้สามคันนี่แหละครับ เยอะไปเปล่าผมก็ว่ามันน่าจะไม่เยอะหรอกนะสามคันนี่ เร่งงานนะ มันจะได้ไปที่อื่นได้มั่งฮะ ถ้าเอามาเยอะกว่านี้ก็เยอะติดขัดกันอีก เอามาครบหกคันก็ติดขัดกันอีกฮะ นี่ฮะ เอาแค่นี้แหละสามคัน โอ้เสียเตยไม่ได้หยุดเลยนะสองวันที่ผ่านมานี่ตกวันละแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงครับทุกวัน จนเหนื่อยจนเมื่อย มีวันนี้แหละ สบายหน่อยตักดินขึ้นดำ สองวันที่ผ่านมานี่สองวันสามวันที่ผ่านมานี่สโลว์อย่างเดียวเลย งานแม็คโครล้วนๆเลยฮะ โอ้ดินข้างล่างดินดำสวยดีฮะ หัวหน้าแม็กได้ของเล่นใหม่ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เดี๋ยวเราไปดูที่เทกันมั่ง เดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อยไปฮะดูก่อน ดูเสียเตอร์ยังไงตัวเตอร์จะเอาตรงนี้ให้ลึกๆก่อนเลยเลย โอ้ดินสวยดินดำปลูกของได้ดีเลย นี่แหละก็เทบริเวณนี่แหละ ที่เทนะ แล้วก็เออลืมบอกไปครับว่านี่ถนนนี่อีกจะต้องเสริมมาให้มันสูงกว่านะครับนี่มันต่ำนี่จากปากทางลงมาเรื่อยๆ ถมให้มันสูงขึ้นอีกครับ ดินไม่ให้ออกไปไหน มีเท่าไหร่เอาหมดเจ้าของเขาว่า อ่ะเริ่มปูทางแล้ว ปูให้ตัวเองได้เดินสะดวกสบายฮะ ตรงนี้น้ำไม่ซึมนะไม่เหมือนด้านล่างด้านล่างน้ำซึม โอ้บังลุยถอยไปเทในสวนยางนู่นเลย ระวังกันหน่อยนะเป็นดินทรายฮะนี่ทรายล้วนๆเลย แต่ละคนก็ หกล้อนี่หยุดเป็นอาทิตย์เลยนะหกล้อแต่ แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยโหหยุดกันสนุกเลยปีนี้หยุดกันอาทิตย์หนึ่งเลยเจ็ดวันฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่เทกันบ้าง นี่แหละฮะหลุมเหลิมตรงเนี้ยกบหมดที่เป็นร่อง แล้วก็ถมตรงนี้ให้สูงสูง บริเวณนี้นะฮะ อย่าไปดูหัวหน้าแม็ก ขับรถไถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ของเขา นี่ก็ไม่ได้จับมานานเลยเหมือนกัน รถไถของบุญรอดยังไม่มานะ ไม่รู้ว่ารถยี่ห้อนี้โหทำไมถึงช้าจัง ยังไม่มานะฮะ นี่ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับบ่อลูกนี้ที่ขุดเสร็จไป อ๋อทำที่กับลำรถก่อน อ่ะตามไปนี่ ตัวนี้เสร็จก่อนก่อนสงกรานต์ครับตัวนี้ เสร็จก่อนสงกรานต์ อ่ะหลบ นิ่มไหมแม็กนิ่มไหม นิ่มครับนิ่มบอกนิ่มไม่นิ่มยังไงรถเขายังใหม่อยู่เลย นี่แหละถอยทำทางครับ ทำทางเส้นนี้ ยาวไปถึงนู่นแหละถนนเลยฮะ อ่ะตรงนี้ก็ยังว่าแหละอย่างนี้เห็นไหมทำไมบุญรอดถึงไม่เอามาเยอะก็เพราะอย่างนี้แหละครับหกล้อ มันติดขัดมันอยู่ใกล้ๆฮะเทใกล้ อ่าหัวหน้านุไปแล้ว อ่ะ ถอยทำทาง ระวังต้นไม้เขาหน่อยเด้อเขาอุตส่าห์ปลูก อ่ะถอยไปโอ้โอ้โอ้ตกหลุมเปล่า โอ้ แถวแถวนู้นยุบไปหน่อยนึง ฝีมือไม่ต้องพูดถึงครับ อ้าวชิดใหม่เอาใหม่ เออ นี่ถอยไปฮะถอยไป นี่มาตกหลุมนี่ นี่นี่นี่ บอกคุณอาแม็กแล้วว่า ให้จัดการหลุมนี้หน่อย อ่ะนี่ก็เป็นคลิปแรกครับหลังสงกรานต์ครับ ต่อไปเราคงกันเจอกันเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ